บริษัทสยามซีเล็คชั่นรวบรวมดิจิทัลเทคโนโลยี มาเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ชื่อว่า Digital Biosphere สามารถทำการตลาดได้ทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ สร้างงานสร้างธุรกิจที่มีความมั่นคงค่ะ ดรปิยสุนีประสาททองโอสถชัยปานี และคุณนพวิน กิตติรัตน์ไพศาลสองนักธุรกิจยุคใหม่ บริษัทสยามซีเล็คชั่น ที่มีประสบการณ์ด้านการตลาดออนไลน์และออฟไลน์มากว่า 10 ปี เปิดตัวนวัตกรรมใหม่นำเอาดิจิทัลเทคโนโลยีต่างๆ เช่น e-commerce platform NFT Live Commerce Marketing Commerce Business Partner มาผนวกรวมกันเป็นนวัตกรรมที่มีชื่อว่า Digital Biosphere โมเดลธุรกิจยุคใหม่ สามารถทำตลาดออนไลน์และออฟไลน์ สร้างอาชีพ สร้างธุรกิจให้มั่นคง เป็นธุรกิจที่ไม่ต้องสต็อกของหรือส่งของเอง สร้างรายได้หลายช่องทางด้วย Digital Biosphere โดยมีทีมงานคอยช่วยสอนงาน สร้างธุรกิจ สร้างอาชีพในทุกแพลตฟอร์ม สร้างสรรค์สื่อ Tie-in Advertising และพัฒนาสื่อใหม่ๆ เพื่อ support การทำงานให้เป็นไปโดยสะดวก ทีมงานบริษัทสยามซีเล็คชั่น ยกทีมไปสอนการสร้างอาชีพให้กับชาวจังหวัดนราธิวาส ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เหนือความคาดหมาย มีผู้ร่วมงานมากกว่า 150 คน